อยากทราบว่าถ้ามีเซ็กส์ตอนเด็กจะเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมคะ
ปัจจัยเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปากมดลูกก็คือ 1. มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย 2. มีเพศสัมพันธ์บ่อยๆ 3. เปลี่ยนคู่มีเพศสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ 3 ปัจจัยนี้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแต่งงานนะครับช้าหน่อย มีคู่มีเพศสัมพันธ์คนเดียวตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำเราถ้าเจอก็เจอตั้งแต่ระยะเริ่มแรกจริงไหมครับปัจจัยเสี่ยงก็น้อยเพราะฉะนั้นที่ถามว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ถ้าไปติดเชื้อนี้มาเชื้อที่เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกนั้นเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งถ่ายทอดทางการมีเพศสัมพันธ์เชื้อไวรัสชนิดนั้นมีชื่อว่า Human Papilloma Virus มีชื่อย่อว่า HPV นะครับแล้วเชื้อชนิดนี้จะถ่ายทอดทางการมีเพศสัมพันธ์ผู้ชายที่มีเชื้อนี้อยู่ในตัวจะไม่แสดงอาการอะไรมากนักนอกจากบางคนจะเป็นหูดหงอนไก่แต่ถ้าเชื้อนี้ตกลงไปอยู่ภายในจุดซ่อนเร้นผู้หญิงและเข้าไปอยู่ภายในโดนปากมดลูกมันอาจจะทำให้เซลล์ปากมดลูกนั้นเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์มะเร็งได้ในอนาคตนึกออกไหมครับปัญหาจึงมีอยู่ว่าเชื้อชนิดนี้ติดแล้วติดอีกได้ ติดแล้วไม่มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติจึงต้องมีวัคซีนที่ฉีดกันเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้นะครับถ้าไม่ติดเชื้อก็ไม่เป็นถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อยๆโอกาสจะติดเชื้อนี้มากขึ้นเรื่อยๆแน่นอน พยายามนะครับอย่าเสี่ยงพวกนี้เพราะว่ามันอันตรายเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับคนไทยนี่นะครับ ตายปีเป็นพันๆคนครับ นะครับตายปีเป็นพันๆคนเพราะว่าก่อนจะมาหาคุณหมอก็อายแล้วจริงไหม นะครับสรุปว่านะครับมีคู่น้อยๆมีคู่ช้าๆและก็เชื่อใจในคู่ซึ่งกันและกันโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกก็จะน้อยลงและพยายามไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกหลังจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก1 ปีนะครับไม่ว่าอายุเท่าไหร่ นะครับ
รักคืออะไร